สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วค่ะกับกิจกรรมสนุกคิดวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูน้ำมีกิจกรรมเกี่ยวกับประดิษฐ์เครื่องดนตรีค่ะเอ๊ะกิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่าเครื่องดนตรีจากหลอดพลาสติกเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรเรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนค่ะอันแรกก็คืออะไรคะใช่แล้วค่ะ หลอดดูดนั่นเองค่ะ อันที่สอง เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยคืออะไร อ่าจะมีลักษณะแข็งๆเขาเรียกว่าฟิวเจอร์บอร์ดค่ะตัดให้ได้ความยาวสิบเซนนี่นะคะกว้างตรงนี้นะคะ ห้าเซนค่ะ สองชิ้นนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือ อะไรเอ่ยกรรไกรค่ะและสุดท้ายนี่ค่ะ เป็นเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ อ่า เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทดลองทำเครื่องดนตรีจากหลอดพลาสติกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี่คุณครูน้ำมีรูปแบบให้ทำเด็กๆใช้หลอดดูดนะคะแปดชิ้นด้วยกันตัดให้ได้ขนาดอ่า ไม่เท่ากันนะคะเริ่มจากความยาว แล้วก็ลดลงมาลดลงมาลดลงมายาวไปหาสั้นค่ะแปดหลอดนะคะเด็กๆต้องตัดได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย อ่าเลือกสีที่เราชอบเลย แปดหลอดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะอ่าเมื่อได้ครบทั้งแปดหลอดแล้วเริ่มเลย เด็กๆตัดเลยนะคะอ่าหลอดที่หนึ่งยาว ยาวแล้วเรามาวางไว้กับพื้นเลยนะคะหลอดที่สองต้องมีขนาดสั้นลงไป ถ้าเด็กไม่ถนัดเอานี่วัดได้ค่ะแล้วก็ตัดแบบนี้ไปเลย อ่า ต่อไปหลอดที่หนึ่งเราไว้ละหลอดที่สองเราได้ขนาดละแล้วเอาหลอดที่สามเลยหลอดที่สองมาวัดแล้วเอาหลอดที่สามตัดต่อไปเลยค่ะ ลดขนาดลงมาค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเก็บหลอดที่สองไว้ อ่าเอาหลอดที่สามมาวัดขนาดให้กับหลอดที่สี่ อ่าแบบนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเอาหลอดที่สามวางไว้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะจนครบแปดหลอดเด็กๆตัดไปเลย ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าไม่ถนัดให้วางกับพื้นได้ค่ะ อ่า อ่าวางหลอดที่สี่ไว้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ อ่า จะครบหรือยังเอ่ย ตอนนี้คุณครูน้ำได้สาม สี่ ห้า หก อันที่เจ็ดแล้ว อ่า เดี๋ยวหลอดสุดท้ายหลอดที่แปด อ่า ตอนนี้ของคุณครูน้ำครบแล้ว ทั้งแปดหลอด นี่ไง เดี๋ยวเรียงขนาดให้ดูนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆไม่ถนัดวางกับพื้น อย่างนี้ค่ะ อ่า เด็กๆจะต้องทำให้ได้แบบนี้นะคะ เด็กๆคะ หลังจากที่เราได้หลอดทั้งแปดชิ้นแบบนี้ขนาดแบบนี้แล้ว ต่อไป วิธีขั้นตอนการทำต่อไปก็คือ นี่เลย ใช้เทปกาวสองหน้า นี่นะคะ อ่า เด็กๆ แปะ เข้าไปติดเข้าไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็ตัด อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วลอก อีกด้านหนึ่ง ลอกออกเลยค่ะ นี่ จับดูมันก็จะมีลักษณะเหนียวๆใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เราจะวางหลอด ให้เด็กๆวางหลอดชิ้นแรกก่อนที่ยาวที่สุดนะคะ วางลงไป อย่างนี้ อ่ะ คุณน้ำจับให้ดูนะ อ่า ให้เหลือตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า เด็กๆต้องเหลืออย่างนี้ไว้ด้วย อ่า ต่อมา อันที่สอง ติดไปเลยค่ะ ให้เว้นระยะด้วยนะคะ อ่า อย่างนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ต้องเท่ากันด้วยนะคะ ถ้าไม่เท่าเด็กๆสามารถดึงออกก่อนได้ อ่า อ่า ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เรียงไปเรื่อยๆจนครบ อ่า เด็กๆทำไปเลย ต่อเลยค่ะ ทำพร้อมกันเลยค่ะ เรียงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าอยากให้ถนัดเด็กๆวางไว้กับพื้นด้านล่างนะคะ จะติดได้ถนัดมาก อ่า เรียงไปแล้ว เร็ว จะครบแล้วนะ อ่า นี่ไงของคุณน้ำเสร็จแล้ว แบบนี้ค่ะ ของเด็กได้หรือเปล่า จากนั้นอีกด้านหนึ่ง ฟิวเจอร์บอร์ดของเราอีกชิ้นหนึ่ง เราติด อีกรอบหนึ่งค่ะ ติดเทปอีกรอบหนึ่ง เทปกาวสองหน้า แล้วก็ตัดเหมือนเดิม อ่า ตัดเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วเด็กก็ลอกออก จากนั้นติดตรงนี้เลย ปิดตรงนี้ อ่าปิดอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ อ่าตอนนี้เราได้เครื่องดนตรีของเราแล้ว แต่เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรนะให้มันเกิดเสียง เด็กๆช่วยคุณครูน้ำคิดหน่อยนะ อ่า ลองส่งคำตอบมานะ ทายซิว่า เอ๊ะ จะทำให้เกิดเสียงเราต้องทำไง ตีหรือเปล่า นี่เหรอคะ หรืออะไร เป่า อ่ะ ลองเป่าดูเนาะ อ่า มีเสียงไหมคะ ทีนี้เราเอาเสียหลอดที่ยาวๆขึ้นด้านบนบ้าง เป่าทีละรูเลย อ่า เด็กๆสังเกตไหมคะ ขณะที่เราเป่าเราจะได้ยินเสียงที่เราเป่าเข้าไปในหลอดเนี่ย มีลักษณะเหมือนหรือต่างกันคะ ใช่แล้วค่ะ ต่างกัน อ่ะ ลองเป่าพร้อมกันนะ อ่า ของเด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ อ่า รู้ไหมเอ่ยว่า เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรนะ ลองช่วยกันหาคำตอบค่ะ ว่า เอ๊ะ เสียงที่เกิดขึ้นจากการเป่า อ่า เกิดขึ้นได้อย่างไงนะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันค่ะ อ่า เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองพร้อมกันค่ะ อ่า ขณะที่เราเป่า เสียงที่เราได้ยินจะแตกต่างกันก็เพราะว่าการสั่นสะเทือนนะคะ ของลมที่เข้าไป ถูกกับวัตถุข้างในของหลอดใช่ไหมคะ จะทำให้เสียงแตกต่างกันค่ะ ถ้าสั่นมากทีเสียงก็จะเป็นไงคะ สูงค่ะ แต่ถ้าเสียงที่เข้าไปสั่นน้อย เสียงก็จะต่ำค่ะเด็กๆ เป็นไงคะ สนุกไหมคะสำหรับวันนี้ คุณครูน้ำขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย